ลืมแก้บนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะลงโทษเราไหม ถ้าเปรียบสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะ วันนี้มีเด็กมาขอความช่วยเหลือ ผู้ใหญ่ใจดีก็ช่วยค่ะ แต่เอ๊ะ เด็กไม่รักษาคำพูด จะทำโทษเด็กไหม เป็นผู้ใหญ่ใจดีก็ต้องให้อภัยเด็กสิคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมีบารมีสูง ท่านไม่มาโกรธเราหรอกค่ะ หรือว่าทำร้ายเราหรอกนะคะ เพราะเมื่อไหร่ที่ท่านโกรธเรา ท่านทำร้ายเรานะคะ ก็จะทำให้บารมีของท่านลดลง ท่านไม่ทำแบบนั้นนะคะ ท่านจะมีจิตเมตตาที่สูงมาก แต่บางคนมีความสงสัยว่า เอ๊ะ คนที่ลืมแก้บนทำไมชีวิตของเขาแย่ลง การที่ชีวิตของเขาแย่ลง นั่นก็เพราะจิตใต้สำนึกของเขานั่นเองค่ะ กายคิดจิตรู้สึกนะคะ เมื่อเราคิดนะคะว่า เอ๊ะ เราลืมแก้บน คิดแล้วก็รู้สึกที่ไม่ดี ความรู้สึกของเราที่ไม่ดีนั่นแหละค่ะ ก็เหนี่ยวนำเรื่องที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตของคนเรานะคะ จิตใต้สำนึกของเราไม่รู้หรอกค่ะว่าสิ่งไหนดีหรือไม่ดี แต่เราส่งความรู้สึกที่ไม่ดีออกไปนะคะ เพราะเรารู้สึกแย่ที่เราไม่ได้แก้บน ส่งความรู้สึกแย่ๆออกไป ก็ดึงความรู้สึกแย่ๆเข้ามาค่ะ วันนี้ใครเจอปัญหานี้บ้างเอ่ยนะคะ ใช้ความลับในเรื่องของการตั้งจิตอธิษฐานบอกกล่าวนะคะ เพื่อให้เรารู้สึกดีขึ้นนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราไปขอพรนะคะ ว่าวันนี้ลูกไม่ได้แก้บนด้วยสาเหตุอะไรนะคะ บอกกล่าวท่านนะคะ ขอโทษท่านเพื่อให้เรารู้สึกดีขึ้นมา และปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากความรู้สึกแย่ๆนะคะ เมื่อเรารู้สึกดีขึ้นมานะคะ จิตใต้สำนึกของเรานะคะ เมื่อเราส่งความรู้สึกดีไปนะคะ เขาก็จะเหนี่ยวนำเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต และเราก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ วันนี้ใครลืมแก้บนบ้างเอ่ย